สวัสดีครับ วันนี้ ผมตั้งใจว่าจะไป อ่าเขาไผ่อีกสักรอบ รอบนี้กะมุ่งตรงไปที่ อ่าน้ำตกโกรกหมาตายเลย เนื่องจากว่าไปแต่ละครั้งเนี่ย ไม่เคยไปถึงสักที เพราะว่าด้วยความที่เป็นสกูตเตอร์นะครับ ก็เลยทำให้พอไปถึงยอดเขาอะก็เดินวนบ้างนิดหน่อย ไม่ได้ขี่รอบ เนื่องจากว่า อ่าเวลาขึ้นทางขึ้นที่สองเนี่ยก็ค่อนข้างเหนื่อยมาก ก็เลยพากันลง วันนั้นมากับพี่โอก็เดินไม่ถึงรอบครับ เดินไปดูทางขึ้นที่สามนิดนึง แต่เนื่องจากเห็นเขาโพสต์กันว่าที่น้ำตกโกรกหมาตายครับที่เขาไผ่ มันมีน้ำอยู่ วันนี้ก็เลย ตั้งใจว่าจะไปกินข้าวเหนียว แล้วก็ต้มน้ำชงกาแฟ ที่น้ำตกโกรกหมาตายซะหน่อย เมื่อกี้ผมก็ได้โทรสอบถามทางพี่สุไอนีนะครับ อของชมรมคนรักเขาไผ่ แจ้งมาว่าถ้าเกิดจาก ช่างแง้วเนี่ย เดี๋ยวผมจะตรงไปตรงทางเลี้ยวเข้า ที่ลงทะเลนะครับ เข้าหาดจอมเทียน แล้วก็เดี๋ยวมีทางขึ้นเนินเลี้ยวโค้งตัวเอส เจอสายไฟข้ามระหว่างทางจะมีสะพานด้วย แล้วก็เลี้ยวขวายาวไปเลย มาลุ้นกันครับว่าวันนี้จะเจอน้ำตกหรือเปล่า เชิญติดตามรับชมกันนะครับ สวัสดีครับ สวัสดีครับ สวัสดีหนุ่ม โอ้ยมากันนานหรือยังเนี่ย เหรอ ตอนนี้ผมก็มาถึง น้ำตกโกรกหมาตายแล้วนะครับก็ตามพื้นที่นะครับ ตรงนี้เหมือนกับว่า จะมีเพิงอยู่แต่เป็นเพิงไม้ไผ่นะครับก็ผุแล้ว แล้วก็มีการก่อไฟผมเข้าใจว่าน่าจะมี การเข้ามาพักแรมทำอาหารอยู่แถวๆนี้แหละครับ แล้วก็ตรงนี้จะเป็น ลำธารน้ำครับจะไหลออกไปข้างนอกจะเป็นน้ำไม่เยอะเท่าไหร่นะครับน้ำจะเล็กๆแล้วก็ ข้างบนจะเป็นน้ำตกนะครับ เดี๋ยวผมให้ดู ก่อนหน้านี้ก็มี เอ็น แม็ก มาอีกคันหนึ่ง พา ลูกหลานมาเที่ยว มากันสี่คนเลยอัดสี่เลย เอ็น แม็ก คันนี้แล้วก็ผมเพิ่งมาครับผมไปจอดข้างหน้าที่นี่เหมาะสำหรับหลายๆกิจกรรมครับไม่ว่าจะเป็นกิจกรรม ที่ผมเห็นเข้ามาก็จะเป็นพวก โฟร์ wheel Enduro นะครับแล้วก็แม้กระทั่ง รถบ้านๆทั่วไปอย่างผมมาครับมากันได้ ตรงส่วนขึ้นเขาก็จะที่ผมเคยขึ้นนะก็จะมี Honda Wave หนึ่งร้อยสิบก็ขึ้นมาแล้ว Wave ร้อยสิตอนนั้นเราขึ้น Wave ร้อย ก็สามารถขึ้นได้ครับต่อไปเดี๋ยวผมจะขึ้นไปบนเส้นนี้นะครับที่บอกว่าเป็นทางขึ้น เห็นเขาบอกว่าข้างบน มันจะเป็น ขึ้นไปแล้วมันจะเห็นลำธารซึ่งซึ่งลำธารที่ไหลลงมาตรงนี้แหละ ครับเดี๋ยวเป็นยังไงเดี๋ยวลองไปดูกันครับ ตรงนี้ครับทางขึ้น ค่อนข้างชันทีเดียวนะครับทางขึ้น เมื่อกี้ขึ้นมาหน่อยหนึ่งก็ได้เหนื่อยเอาทีเดียว ตรงนี้น่าจะเป็นถุงพักขยะ มีขวดน้ำขวดเดียวนะครับ แสดงว่า มีคนมาดูแล แต่ส่วนใหญ่ที่ ผมมานะครับ ผมก็ จะเก็บขยะทุกอย่าง ติดมือไปด้วย น่าจะเป็นตรงนี้นะครับที่เขาบอกว่าเป็น ลำธารน้ำ นี่ฮะ จะเป็นลักษณะของลำธารน้ำไหลเล็กๆนะครับแต่ผมมองว่าถ้าเกิดฝนตกแรงๆเนี่ย น้ำท่าทางจะแรงน่าดูทีเดียว แล้วก็ เส้นทางเหมือนเราต้องลัดเลาะตามลำธารไปด้วยละ ตรงนี้จะไปเป็นมุมน้ำตกนะครับ ข้อเสียผมมีนิดเดียวก็คือชอบมองกล้อง ที่จอครับแล้วเท้าจะเสียบเหยียบพลาด นั้น ถ้าโฟกัสไม่ได้นี่ ผมไม่ได้มองกล้องนะครับ เพราะว่าหินจะออกใน ลื่นนิดๆตรงนี้ก็ผมมาอยู่ตรงจุดที่เป็นหน้าผานะครับที่น้ำมันตกลงไป ผมถ่ายย้อนเข้ามา ตรงจุดที่ลำธารนะครับมาไม่แยกสองจุด จากผมถ่ายก่อนหน้านะแล้วก็มาเจอกัน นะครับแล้วก็เป็นร่องน้ำตรงนี้นะครับ ใบไม้บางนิดนึงอ่าผมไม่เห็นร่องน้ำแล้ว เป็นร่องน้ำ จากร่องน้ำครับก็ ไหลลงตรงขอบตรงนี้ เดี๋ยวผมจะลองดูว่าผมยืนได้แค่ไหนนะครับเนื่องจากว่าวันนี้ฝนตกครับผมเพิ่งหยุดไปเมื่อกี้นี่เอง ค่อนข้างลื่นทีเดียว ผมก็ไม่กล้า ไปยืนใกล้ผาเหมือนกันเพราะว่า เกรงว่ารองเท้าจะลื่น นี่ครับตรงปลายลำธารอยู่ตรงนู้น เมื่อกี้ผมถามคนที่ขึ้นมาก่อนหน้าครับ เขาบอกว่าเขา อ่า เคยเดินไปตรงจุดต้นน้ำนะฮะ ก็เส้นทางก็ บอกว่าประมาณสามกิโล เดี๋ยวผมไปทางนี้ดีกว่า ก็จะถึงเป็นแหล่งต้นน้ำ ซึ่ง อ่าด้วยความที่เป็นหน้าฝนแล้วก็มาคนเดียวแบบนี้ ผมคงไม่ได้ไปนะครับ เนื่องจากว่า อ่า ป่าชื้นขนาดเนี้ย เกรงว่า จะเจอพวกหลามพวกเหลือม ผมไม่รู้ว่า เวลาคนเดินป่าเขาเจอแล้วเป็นยังไงนะ ผมไม่เคย ไปเจอเหมือนกัน เพราะฉะนั้น ก็เป็นว่าเดี๋ยวผม พาดูแค่นี้ก่อนละกัน อันนี้ก็เป็นขาลงนะครับ ผมก็เดินออกมาจากลำธารแล้ว จับต้นไม้ช่วยนิดนึง เหมือนฝนจะตกนะครับ เพราะว่า ฟ้าค่อนข้างมืดมากเลย ตอนเช้าตกไปแล้วรอบนะครับ แล้วก็ตอนผมมา อ่าพรำแล้วก็หยุด ผมเลยได้ ขึ้นมาข้างบน ครับพอเราลงมาแล้วก็จะเห็นเป็น หน้าผาเมื่อกี้นะครับ ที่ผม อ่ายืนอยู่ข้างบนแล้วก็ถ่ายลงมา ได้ทราบมาว่า น้ำก็จะตกประมาณช่วง ฤดูฝนนะครับ ถ้าเกิดเป็นฤดูแล้งเนี่ย อ่า ตรงนี้จะไม่มีน้ำไหลนะครับ เพราะฉะนั้น อ่าการท่องเที่ยวที่ เหมาะสมที่สุดก็น่าจะตอนนี้แหละครับ ก็ได้เวลากลับแล้วนะครับ เพราะว่า มองว่าอยู่ต่อนี่ฝนน่าจะมาแน่เลย ฟ้าร้องครึมๆ ก็เลยเดี๋ยว อ่ะถ้าฝนลงแรงๆ คงต้องมาใหม่สักเที่ยวหนึ่ง เมื่อกี้ชาวบ้านที่ เอารถมาเมื่อกี้นี้เขาบอกว่าบ้านเขาอยู่แถวนี้เขาจะมาประจำ ถ้าเกิดหลังฝนตกใหม่ๆนี่น้ำจะออกเป็นน้ำโคลนแดงๆ สักพักหนึ่งน้ำถึงจะใส แต่น้ำจะเยอะ เพราะฉะนั้นถ้าเกิดฝนตกติดต่อช่วงกันสัก สองวันสามวันอย่างเงี้ยนะครับ เราเข้ามาเนี่ยตรงพื้นที่เป็นพื้นที่เราเห็นเป็นพื้นหินพื้นทรายนะครับมันจะมีน้ำขังแล้วก็เล่นน้ำได้เลย คราวหน้าอาจจะชวนเพื่อนๆเข้ามาเที่ยวกัน เดี๋ยวสักครู่นะครับ พอดีเมื่อกี้รถมาสงสัย ไม่ยอมเอาขนมกลับกันไปด้วยแน่เลย น้องๆฝากเอาใส่ถุงกลับไปด้วย ขอบคุณครับ ตอนนี้เดี๋ยวผมต้องหาทางออกก่อน ไม่รู้จำได้หรือเปล่านะ ทางจะวนๆ ฝนเพิ่งตกครับ เลยทำให้ทรายแถวนี้จะ แห้งๆ เอ่อ ชื้นๆ ข้อดีของชื้นก็คือ ล้อหลังไม่ลื่นเท่าไหร่ แต่ถ้าเกิดมันไม่ชื้นนะมันฝุ่นอย่างเงี้ยครับ มันก็จะปัดซ้ายปัด แต่ก็ถือว่าไม่ลำบากครับอย่างเงี้ยไปได้ปกติ เส้นทางสวยงามมากเลยครับ ร่มรื่น ถือว่าเย็นสบายนะครับวันนี้ ไม่อบอ้าว ลมจะไม่มีนะครับ เนื่องจากว่า มันอยู่ค่อนข้างจะ เป็นภูเขานะครับต้นไม้เยอะ เลยเข้าใจว่าลมจะบังหมด แต่ไม่ไม่ถึงกับอบอ้าวแล้วเหนียวตัวนะครับ